ผลการลงคะแนนเป็นดังนี้ครับเห็นชอบ324เสียงครับไม่เห็นชอบ182เสียงครับงดออกเสียง199เสียงครับเป็นอันว่านายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ได้รับคะแนนเห็นชอบไม่มากกว่ากึ่งหนึ่งของจำนวนสมาชิกทั้งหมดที่มีอยู่ทั้งสองสภาครับดังนั้นจึงถือว่ามติที่ประชุมไม่เห็นชอบการแต่งตั้งนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ให้เป็นนายกรัฐมนตรีตามรัฐธรรมนูญมาตรา 272 วรรคหนึ่งนะครับขอบคุณสมาชิกทุกท่านครับ
นายรังสิกร ทิมาตะริกะ
ไม่เห็นชอบครับ
445 นายรังสิมันต์ โรม
ไม่เห็นชอบครับ
ประชาธิปไตยจงเจริญ ชู3 นิ้วเสร็จแล้ว เหลือนิ้วกลางไว้นิ้วหน่อย แล้วนิ้วกลาง
สวัสดีพี่น้องทุกท่านครับ สวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีจริงๆแล้วก็ ขอบคุณ พี่น้อง ที่วันนี้ มาติดตามและสนับสนุน คุณพิธา ลิ้มเจริญรัตน์เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่30ครับ พี่น้อง ที่ได้เห็น ใน การถ่ายทอดสด ก็คงจะทราบผลแล้ว ว่าสุดท้าย ในการลงมติวันนี้ ผลออกมาเป็นอย่างไร แต่ในขณะเดียวกัน แม้เราจะยังไม่ประสบความสำเร็จ ในการที่จะผลักดัน ให้พิธาลิ้มเจริญรัตน์เป็นนายกรัฐมนตรีในครั้งนี้ แต่ผลที่ออกมา ก็ได้เห็นประการที่หนึ่งสส ของพรรคร่วมทั้ง8พรรค ล้วนสนับสนุนให้พิธาลิ้มเจริญรัตน์เป็นนายกรัฐมนตรีทั้งหมดครับ ถ้าเป็นระบบ ปกติ ที่เราเคยเห็น วันนี้พิธาลิ้มเจริญรัตน์คือนายกรัฐมนตรีคนที่30ครับ แต่อย่างที่พี่น้องทราบ ว่าระบบกฎหมายรัฐธรรมนูญของเราในวันนี้ เขาให้สว มาโหวตร่วม ซึ่งอย่างที่พี่น้องได้เห็น ว่าสวส่วนใหญ่ ไม่ได้สนับสนุนพิธาลิ้มเจริญรัตน์เป็นนายกรัฐมนตรี แต่ก็มีสว13 คน ที่สนับสนุนและให้ความเห็นชอบให้พิธาลิ้มเจริญรัตน์เป็นนายกช่วยปรบมือเป็นกำลังใจให้กับสวเหล่านี้หน่อยครับ พี่น้องประชาชน ที่รักทุกท่าน หลายท่านอาจจะตั้งคำถามว่าสสของพรรคก้าวไกล และคุณพิธา ตอนนี้หลายคนผมเชื่อว่าอยากให้กำลังใจกับคุณพิธาอย่างล้นหลาม แต่ต้องเรียนกับพี่น้องตามตรง ว่าณขณะนี้ เรากำลังประชุมกัน แกนนำของพรรคก็กำลังประชุมกัน เรามีเวลาเหลือไม่มากเพื่อไปสู่การโหวตครั้งต่อไป ซึ่งครั้งนี้เราตั้งใจที่จะทำให้ได้เพื่อให้พิธาลิ้มเจริญรัตน์เป็นนายกรัฐมนตรี ดังนั้นตัวแทนตรงนี้ คนที่พี่น้องคุ้นเคย คนที่พี่น้องเลือกมา มายืนยันกับพี่น้อง ว่าเราจะยังคงสู้ต่อไปเพื่อผลักดันในการจัดตั้งรัฐบาลให้ได้ และยืนยันกับพี่น้อง ว่าสส ที่พี่น้อง ได้ใช้สิทธิ์ใช้เสียงเลือกเข้าไปในสภาวันนี้ไม่ทำให้พี่น้องผิดหวังอย่างแน่นอน พี่น้องประชาชนที่รักครับ ผมทราบ ในความเหนื่อยยากของพี่น้องที่มารอคอยพวกเรา หลายคนมารอคอยตั้งแต่เที่ยง มีแต่เช้าด้วย มีใครมานอนค้างเมื่อวานหรือเปล่า พี่น้องครับไม่มีคำพูดอื่นใด ที่จะอธิบายและพูดถึงอารมณ์ความรู้สึกที่ขอบคุณจากพรรคก้าวไกลได้ดีกว่านี้อีกแล้ว ต้องบอกกับพี่น้องว่าพวกเราขอบคุณจริงๆขอบคุณพี่น้องครับขอบคุณมากขอบคุณจริงๆ ขอบคุณมาก เจอทั้งแดดเจอทั้งฝน ดังนั้นพี่น้องครับ การต่อสู้ครั้งนี้ยังไม่สิ้นสุดลง พี่น้องอย่าเพิ่งท้อ พี่น้องอย่าเพิ่งถอย เราจะจับมือกันให้มั่นแล้วเดินหน้าให้พิธาเป็นนายก มากันหลายคน จะได้ยินเสียงของรังสิมันต์โรมคนเดียวได้ยังไง คนต่อไป ผมขอเริ่มต้นที่ซ้ายมือของผมคุณเบญจาแสงจันทร์ปรบมือดังๆหน่อยครับ
พ่อแม่พี่น้องประชาชนที่เคารพทุกท่านคะ วันนี้ พวกเราพรรคก้าวไกล พวกเราตัวแทน พี่น้องที่เลือกมานะคะเป็นผู้แทนราษฎรที่พ่อแม่พี่น้องประชาชนเลือกมา ต้องขอกล่าวคำขอโทษ กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนว่าวันนี้เราอาจจะยังทำไม่ถึงจุดหมายและยังทำไม่สำเร็จอย่างที่พ่อแม่พี่น้องตั้งความหวังเอาไว้ แต่ครั้งต่อไปค่ะ ครั้งต่อไป ต้องบอกพ่อแม่พี่น้องอย่างนี้ว่า ครั้งนี้รวมไปถึงครั้งหน้า เราจะไม่ยอมแพ้ และเราจะเดินหน้าสู้ต่ออย่าหมดไฟค่ะอย่าเปลี่ยนใจและอย่าหยุดฝันอย่าหมดหวังสู้ไปด้วยกันเพื่อเปลี่ยนประเทศนี้ให้อำนาจสูงสุดมันเป็นของประชาชนอย่างแท้จริงค่ะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านที่ยังอยู่เคียงข้างพวกเรา ขอบคุณอีกครั้งขอบคุณอย่างสุดหัวใจ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนที่ยืนอยู่เคียงข้างพวกเราในวันนี้ พวกเราก็จะยืนอยู่เคียงข้างทุกท่านเช่นกัน สู้ด้วยกันต่อไปนะคะ ครั้งหน้า ขอให้พิธาเป็นนายกรัฐมนตรีของพวกเราค่ะ เป็นนายกรัฐมนตรีของพวกเราในใจอย่างเดียวไม่ได้นะคะ จะต้องเป็นนายกรัฐมนตรีของคนทั้งประเทศด้วยค่ะ ก็อย่างที่รังสิมันต์โรมบอกนะคะ ว่าวันนี้เราไม่ได้มากันแค่ 2-3 คน อยากจะให้พูดคุยกับผู้แทนราษฎรของพี่น้องประชาชนทุกท่านที่ได้เลือกพวกเราเข้ามานะคะ วันนี้ก็ยืนหยัดเคียงข้างพ่อแม่พี่น้องประชาชนอยู่ที่นี่แล้วนะคะ ท่านต่อไปนะคะก็ขอให้ คุณกายณัฐชานะคะ ได้มาพบปะกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนค่ะ
ขอ ก็ก่อนอื่นก็ ขอโทษพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านนะคะที่วันนี้พวกเราทำไม่สำเร็จ แต่ว่าเราตั้งใจจริงๆ ที่จะ พาทุกคนไปสู่อนาคต ที่สดใสของลูกหลานของพวกเรา เมื่อก่อนจีนก็อยู่กับแม่แม่ป้าป้าทุกคนบนท้องถนน วันนี้ได้เป็นตัวแทนของทุกคน เข้าไปสู้ในสภา พร้อมที่จะทำหน้าที่นี้อย่างเต็มที่ค่ะ แล้วก็ขอให้ทุกคนอย่าเพิ่งหมดหวังนะคะ วันนี้ไม่ได้เสียใจค่ะ แต่รู้สึก ตื้นตันมากค่ะ แล้วก็ พร้อมที่จะสู้ไปกับทุกคนในที่นี้ แล้วก็ประชาชนที่อยู่ที่บ้าน ทุกท่านทั่วประเทศไทยค่ะ พวกเราจะเป็นตัวแทนของพ่อแม่พี่น้องประชาชน ทุกท่านเองค่ะ ขอบคุณค่ะ